สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดบางโฉลงนอกนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าทางเข้าวัดนะครับ ตรงบริเวณนี้เป็นลานวัดนะครับ จะเห็นว่ามีการตั้งเต็นท์เรียบร้อยแล้ว ครับบริเวณลานกว้างๆนี้จะเป็นที่จัดกิจกรรมนะครับ ที่เห็นด้านหน้าก็ที่เป็นประตูทางเข้าวัด บางโฉลงนะครับ ก็จะมีทางเข้าทางเดียวด้านคือด้านหน้า ศาลาแดงๆนั่นคือตรงบริเวณ ที่ทำบุญนะครับทำถวายสังฆทานกัน มาดูภาพบรรยากาศไฟพร้อมๆกันครับ แล้วก็มีซุ้มขอเชิญทำพระป่า ด้วยนะครับสำหรับวัดบางเสาธงนอก ไม่ใช่วัดบางโฉลงนะครับ ขออภัย ครับก็ดู กระทงที่ทางวัดเตรียมไว้ครับใหญ่มากครับนี่เป็นปี 63 นะครับ ก็ทางวัดบางโฉลงนอก ก็จัดทุกปีนะครับ วันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ชมก่อน สถานที่ตั้งของ กระทงยักษ์นะครับอยู่ที่คลองสำโรง บริเวณ ถ้ามาก็ถนนเทพารักษ์กม 17 16 17 นี่แหละครับ อยู่ขาออกนะครับ หรือถ้าเข้ามาก็เข้ามาทางปากทางตลาดนัดเรือบินนะครับ กระทง รูปพญานาค ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้า 8 นาฬิกา ทำบุญก็ทำบุญตามวันเกิดนะครับ ถ้าใครจะทำบุญ อันนี้ก็จะเป็น โยนเหรียญสั่งไม่ใช่สั่งเสี่ยงทายนะครับ ใครแบบแม่นๆโยน
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเที่ยวตอนกลางคืนวันที่ 31 กันครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ